สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ดิฉันพวงชมพูบานฉ่ำนะคะ
ดิฉันชัยพัฒนสุวรรณครับ
ใช่เหรอ ใช่คุณหนูใช่ไหม
ใช่ครับ
แขกรับเชิญค่ะวันนี้ค้นครัวเจ๊พวงนะคะ จะมาทำ ชวนน้องเข้ามาสอนทำขนมให้ทานนะคะ วันนี้เราจะทำเป็นขนมโคเป็นขนมเป็นขนมพื้นบ้านของคนนครศรีธรรมราชนะคะ เดี๋ยวเรามา นี่มะพร้าวอุปกรณ์หลักของเรานี่ก็คือ น้ำตาลแว่น น้ำตาลแว่นที่สั่งมาจากนครนะคะเขาทำมาจากตาลโตนดแล้วก็เอาใบ ใบ เขาเรียกใบลานเนี่ยมาทำเป็นแว่นๆแล้วก็
ขอดูหน่อยไหมครับ อ๋อ อันนี้น้ำตาลแว่นนะฮะ
ใช่ค่ะ
ไม่เห็นมองเห็นเลยครับ
<laughs> ใช่เหรอ
ครับผมก็เห็นบอกเป็นแว่นนะฮะ
นี่น้ำตาลแว่นนะคะ
ครับผม
แล้วอุปกรณ์ของเราก็คือจะมีแป้งข้าวเจ้า แล้วแล้วก็เดี๋ยวเราจะผสมแป้งข้าวเหนียวเออแป้งข้าวเหนียวแล้วผสมแป้งข้าวเจ้าหน่อยหนึ่ง เดี๋ยวก่อนที่เราจะมานวดแป้งเนี่ย เรามาขูดมะพร้าวกันก่อน นะคะ
โอ้ตายแล้ว เจ๊ขูดมะพร้าวจะทำยังไงเนี่ย
ขูดเป็นไหม
ขูดไม่เป็น
ขั้นแรกเลยตีมะพร้าวดูดูวิธีเราตีตีมะพร้าวดูนี่มันมีอยู่สามตา
ครับ
สามตาเราดูตาที่มันขึ้นไปสองตา
ครับ ครับ ตีมะพร้าว อ๋อตี อย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ มึงนี่
โอ้ตายแล้วจะเอามีดเลยเหรอครับผม
อ่ะลองลองลองตีดูสิ
ตี
ไม่ใช่หันมาสิ
หันยังไงอะฮะ
หันหันหันนี่นี่ดูเห็นไหมตาตาหนึ่งตาสองตาสามอยู่ที่สองตานี่อ่ะ
หันอย่างนี้ อ๋อ
ตี ใส่ใส่น้ำมันนี่
ตี ตีตรงนี้อะฮะ
ไม่ใช่
ตีอย่างนี้
ไม่ใช่ตีมานี่
ตียังไงอะทำให้ดู
นี่นะ
เออทำให้ดูก็หมดเรื่องแล้วเห็นไหม
นี่ดูตานะ
ตา
หนึ่งสองอันนี้
ครับ ตียังไงฮะ ตีอย่างนี้ อุ้ย อุ้ย
เห็นไหมล่ะ
เห็นฮะ กระเด็นด้วยฮะ เนี่ยครับผมกระเด็นเป็นเปลือกเลยฮะ
เฮ้ยอย่าพึ่ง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 
อุ้ยน้ำหกฮะ อย่าพึ่งอะไรล่ะฮะ ทำไมเจ๊ต้องเสียงดังนี่ล่ะ
ดิฉันชอบมากเลยน้ำมะพร้าวเนี่ย
เดี๋ยวผมไปหยิบทิชชู่แป๊บนึงนะฮะ
นี่นี่มันแตกไปหน่อยนึงแล้ว
ดูแล้วมันแตกน่าจะไม่หน่อยนะฮะ ขนาดนี้ครับผม เช็ดจานนิดนึงนะฮะ ให้ดูเรียบร้อย
อืม
นี่เราเป็นผู้หญิงกันเนี่ยทำไมเราแรงเยอะอย่างเงี้ย
เราขอซดน้ำมะพร้าวหน่อยได้ไหม
ไม่ได้
ยกซดเลยได้ไหม
ไม่ได้ครับ ผู้จาหยาบคายยกซด
อืม
อืม อะไรฮะ
หวานมากนี่สวนนี่สวน
สวนไหนฮะ สวนทุเรียน
เพื่อนของดิฉันเขาให้มานะพร้าววันนี้นะคะ
ใครให้มานะครับ
คุณธัญพรเขาสนับสนุนน้ำมะพร้าวมา
อ๋อคุณ อ๋อ
เดี๋ยวลองลองขูดขูดมะพร้าวเป็นไหม
ไม่เป็นครับ ทำอะไรไม่เป็นเลยฮะ
อ่านั่งนั่ง
ทำลูกเป็นอย่างเดียวฮะ
นั่งนั่งนั่ง
นั่งยังไงอะครับ นั่งอันเนี้ยเหรอฮะมันจะหักไหมครับ
ไม่หักดูตัวมันก่อนสิอ่ะ
ผมผมขอนั่งอย่างนี้ได้ไหมฮะ
ไม่ได้
ผมชอบนั่งอย่างนี้ฮะมันดูมันมันดูหื่นดีฮะ
อ่ะถอยมา
แล้วยังไงฮะ
อ่ะขูดลองขูดลองขูด
นี่เหรอฮะ
เป็นไง
ก็มันดีฮะ
มันเอาถอยออกมาเดี๋ยวฉันขูดเองค่ะ
ทำไมฮะ
มันก็ขูดได้นะ
อืมขูดเก่งฮะ
ขูด
พอดีที่บ้านผมทำบ่อยฮะขูดเลือดขูดเนื้อ
แต่มัน นี่
อุ้ยเฮียครับผม
เห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะเวลาเราขูดมะพร้าวเนี่ยเราต้องขูดข้างนี้ก่อนแล้วก็ค่อยไปด้านในนะเอาถอยลุกมาเดี๋ยวเจ๊
อ๋อ อืม เนี่ยลุกก็ลำบากจะให้นั่งนั่นนะครับผม เยอะให้กำลังใจเจแล้วกันเนาะ เจฮะมันดูขูดแล้วมันฝืดๆเอาน้ำมันซิงเกอร์ใส่นิดนึงได้ไหมฮะ
โอ้โหนี่เล่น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  นี่ดูดูดูการขูดเนี่ย
ครับผม
ต้องนั่งให้ท่าสวยๆด้วยนะอ่ะ
นะฮะ
นี่เราไล่ไปจากข้างๆนี้ก่อนนะ
ครับผม โอ้ดูสิพอเจ๊ขูดมะพร้าวเสร็จปุ๊บฟ้าร้องเลยฮะ
อืม นี่เราขูดย้ายไปข้างด้านในก่อนเราขูดข้างๆนี้มันก่อน
อืม
นะคะคุณชัยพาเห็นไหมล่ะ
ครับผม
เห็นไหม เห็นไหม
เห็นฮะตาไม่บอดครับผม เจ๊พวง
ว่า
ฝนตก
ไม่ตกก็ตกสิคะเนี่ยขนมเนี่ยส่วนมากนะจะบอกให้ว่าเขาเขาจะเขาจะทำทานกันตอนที่แบบฝนตก
เหรอ
ใช่
อ๋อ
สมัยฉันอยู่บ้านนอกเนี่ย
มันนอกนี่คือที่ไหนฮะ
เขา ฉันอยู่นครศรีธรรมราช
ไม่ใช่นครราชสีมาใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะฉันไม่ใช่คนอีสานฉันเป็นคนใต้ค่ะ
อ๋อหรือว่านครสวรรค์นะฮะ
หมาสาวใต้จะสวยทุกคนเห็นไหมล่ะคะ
เหรอ
ใช่
อืม
อาขูด นี่ยังไม่ได้นะคะมันนิดเดียวเดี๋ยวเรา เออ อย่าติให้อย่าขูดให้มันติดดำๆมานะคะดำๆเราจะไม่เอานะคะเพราะขนมนี่เรากินเราทานกับ เราหลังจากเราปั้นแป้งแล้วเราก็มาคลุกกับมะพร้าวนะ
ผมอยากรู้มากเลยครับ
ว่า
ที่เจนั่งอยู่เนี่ย คือตัวอะไรครับผม
อันนี้มันตัวแมวนะกระต่ายเนี้ยหนูดิฉันจะบอกว่าแม่ดิฉันเอามาจากนครศรีธรรมราช
ตกลงแมวหรือกระต่ายฮะ
เธอไอหล่อนแบบหอบขึ้นมาขึ้นรถไฟนะคะเธอเอาของมาเยอะมากแล้วเธอเอากระต่ายอันนี้มาด้วยตอนนี้ฉันขึ้นบ้านใหม่ค่ะ
อ๋อ
โอ้เรามีความสามารถมากนะคะ
คุณแม่เหรอฮะ
ใช่ค่ะ
คุณแม่สุดยอดมากเลยครับ
สุดยอดมากคุณแม่ดิฉันเห็นไหมล่ะ
น่ารักมาก ใช่ครับผม
ดิฉันขึ้นบ้านใหม่เขาก็บอกว่าไม่มีแมวหล่อนไปสั่งทำให้เป็นแมวหล่อนดูเป็นอะไร
อืม นะ
คุณหนูดูเป็นอะไร
ผมก็ดูเป็นแมวอะฮะแต่เมื่อกี้เจ๊บอกว่ากระต่ายผมก็เลยงงครับผม
ก็กระต่ายกระต่ายคือเหล็กเหล็กขูดแถวบ้านฉันก็เรียกเหล็กขูดคือกระต่าย
อ๋อ อ๋อที่ขูดนี่คือที่ขูดก็เรียกเป็นเป็นอ๋อ
แต่กระต่ายอันเนี้ยทำเป็นลูกแมว
ก็คือ อันเนี้ยเขาเรียกกระต่าย
ใช่ค่ะ
แต่ว่าคือเราสามารถทำเป็นรูปอะไรก็ได้
ใช่
เป็นสิงโตได้ไหมฮะ
อันนี้คุณ ได้นี่คุณแม่ดิฉันสั่งทำเป็นพิเศษนะ
นะครับผม
ใช่
อันนี้พิเศษนี่ใส่ชามใหญ่ชามเล็กฮะ
ชามใหญ่เดี๋ยวดูแล้วตัวใหญ่มันละ
ใหญ่ครับผม
ปกติเขาจะไม่มีกระต่ายแบบนี้นะไม่มีไม่มีขายนะอันเนี้ยอันเดียวในโลกนะคะ
นะฮะ
ใช่
นี่ผมไปเดินบ้านหม้อผมเห็นเห็นเห็นอยู่นะฮะ
ใช่เหรอ
ครับผม แล้วมะพร้าวเนี่ยที่เราขูดๆกันเนี่ยครับ เอาไปทำอะไรฮะ
เดี๋ยวเราปั้นใช่ไหมเราปั้นพอเราปั้นเสร็จเอาไส้ใส่น้ำตาลปั้น
อ๋อ
แป้งแล้วก็ห่อด้วยน้ำตาลแล้วเรามาต้มให้มันสุก
แล้วน้ำตาลนี้เราต้องเราต้องปั้นด้วยไหมฮะ
สุกแล้วปุ๊บ ใช่ไม่ต้องน้ำตาลเดี๋ยวเราตัดเป็นชิ้นเล็กๆพอคำ
อืมถ้าผมเป็นคนชอบกินหวานผมต้องใส่ต้องใส่
เนี่ย ใส่ไปเลยสามสี่ก้อนใส่ทั้งอันไปเลยก็ได้ค่ะน่ะทั้งแว่นนั่นน่ะ
อ๋อ ทั้งแว่นเนี่ยนะฮะ
ใช่
อ๋อแล้วแต่ทั้งแว่นนะผมจะเป็นเบาหวานไหมครับ
นี่เดี๋ยวเราขูดแล้วเราต้มเดี๋ยวเราพอเสร็จปุ๊บพอเราต้มเราตักขึ้นมาแล้วก็ร่อน
ร่อน
ร่อน
อืม
เขาเรียกร่อน
อืม แต่ท่าเจร่อนเนี่ยเท่มากเลยนะเมื่อกี้เนี่ยขออีกทีได้ไหมฮะ
เดี๋ยวนะ ขูดเป็นไหมเนี่ยลองดูไหม
ไม่เอาฮะ ถ้าผมขูดนี่ได้ใช้เวลาหกโมงเย็นนะฮะ
เดี๋ยวเรามานวดแป้งกัน แบบน่าจะได้แค่นี้
พอยังฮะ
พอแล้วค่ะ
พอแล้วครับ
เดี๋ยวเรามานวดแป้งกัน
อันนี้บอกพอแล้วไง
พอแล้วค่ะนวดแป้งข้าวเหนียวนะคะ
นี่แป้งนะฮะ
แป้งข้าวเหนียวค่ะ
อ๋อ อุ๊ย
เหนียวนะ
อืมดูดิเหนียวไม่ออกเลยนิ้วไม่ออกเลยครับผมเนี่ยดึงแล้วไม่ยอมออกฮะ
อืม
เอาไว้นี่ทาหน้าได้ไหมฮะ
ได้
อืม
ถ้าหน้าเกตด้านน่ะใช้ได้เลยเนี่ยเหมาะมาก
เหรอ
ใช่
ขอลองหน่อย
ใส่แป้งข้าวเจ้าไปหน่อยหนึ่งนะผสมไปหน่อยหนึ่ง
ทาหน้า
แล้วก็เราใส่น้ำลงไปเราใส่น้ำมะพร้าวดีกว่า
เขา เขาบอก เจเขาบอกว่าเอาแป้งทาหน้าได้ครับผม อันนี้น้ำอะไรฮะ
น้ำมะพร้าวตะกี้อะ
มะพร้าวจากไหนนะฮะอีกทีดีฮะ
<laughs> ส่วนคุณธัญพร
อ๋ออยู่ที่ไหนฮะสวนคุณธัญพร เอางง
ชลบุรีค่ะอยู่ชลบุรี
อย่าทำเลอะดิฮะทำไมหกเลอะเทอะอย่างเงี้ย
เดี๋ยวไม่เป็นไรช่างมาเถอะช่างมาเถอะช่างช่าง
เหรอฮะ วิเหนียวแล้วอ่ะ
เนี่ยมา
อืม มันมันถึงเหนียวอะฮะ
จะใส่น้ำเปิด เปิดหน่อย
เปิดอะไรฮะ
ใส่น้ำกะทิหน่อย
ยังมีเหลือไหมฮะเนี่ย
มีสิ
อุ๊ยพอพอหน่อยเดียวฮะ
พอ
อันนี้เยอะไป
ใส่เกลือหน่อยอย่างเงี้ย
ใส่เกลือเพื่ออะไรครับ
ให้มันหวานมั้ง
อ๋อโอเค พูดจาไม่ดีนะเราอะเนี่ยขอบขอบเนี่ยทำไมไม่เก็บมันดีๆอะ
เดี๋ยวสิอย่ารีบ
โอ้โห เฮ้ยเมื่อกี้ผมว่าผมเห็นเจ๊เทมานิดเดียวเองนะฮะทำไมอยู่ดีมันก้อนมันใหญ่จังเลยอะครับมันพองอะฮะ
มันพองออกมาดูสิเดี๋ยวล่ะ
อ๋อเจ๊เจ๊ไม่ได้ใช้แว่นขยายอะไรไม่ใช่
เรา เรานวดให้มันเข้ากันให้ได้ให้ดีนะ
ครับผม
อืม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  นี่ก่อนทำอาหารดี เจ๊ล้างมือเลยนะไม่ใช่แบบว่าอยู่ๆแล้วก็มาทำเลยไม่ใช่
ไม่ได้นะครับท่านผู้ชมเราต้องทำให้มันสะอาดนะครับผม
ใช่ค่ะ
ก่อนทำเราต้องล้างมือนะฮะ อันนี้เราสองคนตรวจ เอ ที เค เรียบร้อยแล้วครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาตัดน้ำตาลกันค่ะ
ตัดน้ำตาล น้ำตาลอยู่ไหนครับอยู่นี่น้ำตาลอยู่นี่โอ้ยเดี๋ยวผมหยิบให้ฮะ แขกรับเชิญก็หลังไม่ค่อยดี
อันนี้ อันนี้คืออุปกรณ์ของเรานะเขาเรียกว่าเขาเรียกที่ลิดหมากอะกรุงเทพเขาไม่รู้เรียกอะไร ชิ ไตรไตรใช่ไหมคะ
อ๋ออันนี้เวลาคนพูดโกหกนะฮะตัดลิ้น
<laughs> ใช่ไหม
ใช่ครับผม
ใช่ไหม <laughs> เขาเรียก นี่เวลาเราตัดนะ
ครับ
เห็นไหม
ครับผม
มันจะไม่แตกเห็นไหม
<coughs> อ๋อ เนี่ยแตกแล้วฮะ
ถ้าเราใช้มีดเดี๋ยวมันจะแตกนี่จับประคองเข้าไว้นี่นะ
ผม ครับ นั่นจะบอกไม่แตกไงฮะ เอาอีกอันไหมครับ ผมช่วยแกะ นี่นะครับนี่นะฮะน้ำตาลแว่นนะฮะ ไม่แน่ใจว่ามันจะใส่แล้วขยายแว่นได้หรือเปล่านะฮะ นี่นะครับ ผมขอลองชิมหน่อยได้ไหมฮะน้ำตาลรสชาติเป็นไง
ได้
เอาก้อนนี้เลยนะ
ได้ ได้ค่ะชิมเลย
นี่นะครับเขาเรียกน้ำตาลแว่น หายาก
สมัยสมัยสมัยก่อนนี้ฉันก็เป็นแบบนี้ค่ะทำไปชิมไปค่ะ
อืม
<laughs> เป็นไงมั่ง
มันหอมมากเลยครับมันมันมีมันทำจากอะไรนะครับ
ใช่ไหม เขาเขาไป ไป เอาเหมือนต้นตะโนดอะน้ำตะโนดอะแล้วมาเคี่ยว
อื
อืม
ม
แล้วก็เอาเนี้ยเข้ามาทำเป็นกรวยแล้วก็หยอดลงไปแล้วก็รอให้มันแห้ง
อืม อ๋อ
เข้าใจไหม
ครับเพิ่งเข้าใจวันนี้แหละฮะเอาอีกไหมครับหรือพอแล้ว
อีกหน่อยหนึ่ง
อีกหน่อยหนึ่งนะฮะ
ใช่ อืม
อุ้ย ไม่ใช่สิเจ๊เอาอีกหน่อยหนึ่งแค่นี้ไง
อืม
เขาก็บอกอีกหน่อยเดียว เรานี่นะ อ๋อ ผมรู้แล้วมันก็ถึงเรียกน้ำตาลแว่น
ทำไม
นี่ไงครับผม มันเป็นแว่นอย่างนี้นี่ครับผม เจ๊ดูสิ เป็นแว่นยัง
ทำไม ทำไม
เนี่ยครับ อ๋อ ถึงว่า
โอ้
เขาเรียกน้ำตาลแว่น
ย เขาเรียกน้ำตาลว่า
นี่แต่มันอร่อยมาก ผมขอชิมสักก้อนได้ไหม
ใช่ อืม
อร่อยมากจริงครับ เป็นน้ำตาลที่แบบจากธรรมชาตินะฮะ
ใช่
คือถ้าอยากได้ต้องซื้อที่ไหนฮะ
อ่ะ ลองมาปั้นดูมา
อยากได้ซื้อที่ไหนครับ บอกไว้เลยครับผม
ดิฉันสั่งมาจากนครศรีธรรมราชค่ะ
อร่อยมากครับ
พี่สาวดิฉันส่งมาให้อันนี้ใส่เข้าไปเนี่ยเอามาห่อดูสิอย่าทำให้ใหญ่มากนะ
อืม
นี่ แล้วก็คลึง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 แบบนี้ค่ะ
เขาเรียกคลึงไม่ใช่เหรอฮะ
ใช่ค่ะ
ทำไมเจ๊พูดคลึงนะฮะ เอามาใส่ในนี้อะฮะ
ใช่
อืม
อืม อย่าใหญ่มาก
นี่ไม่ใหญ่หรอกฮะ เชื่อผม
เนี่ย นี่
น้ำตาลมันใหญ่ฮะ อ๋อแล้วกินอย่างนี้เลยใช่ไหมฮะ ไม่ต้องทอดไม่ต้องอะไรใช่ไหมฮะ
เดี๋ยวสีต้มเดี๋ยวเดี๋ยวตั้งตั้งน้ำเก็บไปตั้งน้ำก่อนเลยจะปิดไฟแล้วก็ใส่น้ำลงไปเลย
อ๋อ ต้องต้มอ๋อ อ๋อ นี่นะครับผมใส่น้ำนะฮะ ใส่น้ำครึ่งหม้อ แล้วถ้ามันไม่ถึงครึ่งหม้อทำไงอะครับ
ใส่อีกใส่อีก
ใส่อีกนะครับผม เทใส่เข้าไปนะครับผม
จะติดไฟยังอ่ะ
ยังครับ
ยังใช่ยังใช่ไหมโอเค
พอยังครับ
พอแล้ว
พอแล้วนะฮะ
แล้วก็เปิดไฟ
ครับผม
นี่เราใส่น้ำตาลเข้าไปแล้วก็เราปั้นปิดปิดให้มันมิดนะ ต้องปิดให้มิดนะเดี๋ยวน้ำตาลมันละลาย เราเราก็คลึงคลึง
น่ากินจังเลยอ่ะ
ปั้นอย่าให้ลูกมันโตมากนะคะ แต่ถ้าคนคนกรุงเทพเนี่ยเขาเรียกขนมต้มเขาจะลูกเขาเขาจะใหญ่แต่บ้านเราก็เรียกขนมโคจริงๆแล้วเขาเรียกขนมโคหัวรกนะไม่ใช่ขนมโคธรรมดา
เออหัวลก
เรียกขนมโคหัวรกเพราะว่าเดี๋ยวเราไปคลุกกับมะพร้าว
ขนมโคหัวลกเหรอฮะ
ใช่
แล้วถ้าหัวลกเรามาตัดผมได้ไหมล่ะครับ
ได้
อ๋อโอเค ทำไมผมปั้นเนี่ยมาทีไรมันใหญ่ทุกทีเลยครับ
นี่
ปกติเนี่ยจะหายากมากเลยนะขนมโค สมัยก่อนเนี่ยผมเคยกินอยู่ที่หนึ่งแต่ผมจำไม่ได้แล้วว่าที่ไหน เขามีขายเขาจะขายอร่อย อร่อยมากๆผมติดใจมาก วันนี้ก็เลยอยากให้เจ๊พวงเขาค้นครัวที่บ้านเขาดูว่าเขามีอะไรทำให้ผมกินได้บ้าง
ขนมหวานไง ง่ายๆใช้แป้งมาเคล้าๆกันแล้วก็น้ำตาลมาห่อใส่น้ำตาลเข้าไปแล้วก็ห่อแล้วก็ขูดมะพร้าว
อื ม
เดี๋ยวเราก็เอาไปต้มแค่นี้ง่ายๆทำกินได้สบายเลยค่ะ
ใช่ครับ
บ้านฝนตกๆอย่างนี้นะคะ
เนี่ย ครับผม
นี่มาทำทานกันค่ะ
อื แล้วถ้าฝนไม่ตกทำได้ไหมฮะ
ได้ค่ะ
อ๋อ
คุณจะทำตอนไหนก็ได้เรื่องของคุณ
อืม
ดิฉันไม่ว่า นี่มันใหญ่ไปเราต้องตัดนิดนึง
ใช่ครับ
ถ้าเราตัดเล็กมากเนี่ยเดี๋ยว เดี๋ยวน้ำตาลก็จะละลายหมดซะก่อน
มันจะไม่อร่อย
ใช่เวลาเรากัดเข้าไปเนี่ยมันจะต้องเติมน้ำตาลด้วยเวลาเรากัดตัวขนม
อืม
เดี๋ยวรอน้ำเดือด
แต่น้ำตาลอร่อยมากเลยนะ
ใช่ไหม
อืมหอม
ส่งมาจากนครเลยนะพี่สาวดิฉันก็ส่งเขาสนับสนุนอุปกรณ์ดิฉันค่ะ
น้ำตาลแว่นนะฮะ กับที่ปั้นได้นะฮะคือจริงๆอะมันมันได้เยอะกว่านี้นะฮะแต่ว่าพอดีผมว่าผมชอบฮะ เลยหยิบชิมจนหมดแล้วฮะเหลือแค่นี้ครับผม เอาอีกไหมครับ
ทำสิ
นี่ตัดเองนะฮะ
ไม่ช่วยปั้นเลยเนาะ
อะไรนะ
แกหยิบกินอย่างเดียวเลยไม่ช่วยปั้นเลย
ผมปั้นไม่เป็นนะฮะ
ก็ฉันสอนแกทำอยู่เนี่ย
ก็นี่ฮะผมกำลังหั่นอยู่เนี่ยฮะ
นี่อ้าวนี่ปั้นอย่างนี้นะแล้วก็ใส่เข้าไปเนี่ย
ครับ นี่ผมกำลังหั่นให้เจ๊อยู่ฮะ เจ๊ใจเย็นๆครับ
โอ้ยแกหั่นอย่างนั้นตรงนี้มันก็เละหมด
นี่ก็เป็นชิ้นเนี่ยฮะ ไม่ได้ถ่ายใช่ไหม ยังถ่ายอยู่ครับ มีแม่พ่อครัวทะเลาะกันนี่คุณยังถ่ายครับผม เห็นมั้ยเนี่ย
เราขยี้หน่อยให้เขามีกลิ่นออกมา ก็ ก็ใส่ลงไป นี่ก็ถ่ายเลย เดี๋ยวรอเขาเดือดสักนิด นี่นี่เดี๋ยวมาหอมหอมไม่ไม่ไม่มีเดี๋ยวน้ำตาลมันนั่นหมดนะ นี่นี่ เดี๋ยวเดี๋ยว นี่มะพร้าวเราต้องใส่เกลือหน่อย เราเตรียมมะพร้าวเดี๋ยวเขาลอยขึ้นมาแล้วเราถึงค่อยตัก ใส่เกลือหน่อยนะ
เจ๊ก็ทำไปผมก็กินน้ำตาลไปครับผม
นี่ทำไมรูมันตันนะเนี่ย
ปั้นต่อได้เลยใช่ไหมฮะ
ได้ได้เลยเดี๋ยวรอ เดี๋ยวรอรอเขาลอยต้องรอให้เขาลอยขึ้นมานะถึงจะใช้ได้ ถ้าไปเขี่ยขึ้นมาไม่ได้นะเขาอาจจะไม่สุกถ้าเราเขี่ยขึ้นมา
โอ้เวลาเขาสุกเขาจะลอยขึ้นมาเอง
ใช่เดี๋ยวเขาจะลอยขึ้นมา
อืม
นี่นี่บางอันเขาลอยขึ้นมาแล้วเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม นี่นี่ นี่เขาลอยขึ้นมาแล้วเห็นไหม นี่ ใส่ลงไปเลยอ่ะแล้วก็
ทำไมต้อง ทำไมต้องเขย่าขนาดนั้นนะ
<laughs> แบบแย่ปะเห็นไหมเห็นไหม ต้องลอยเขาลอยขึ้นมาก่อนนะถึงจะตักได้นะ ถ้าเขาลอยแล้วก็ตักได้เลยนี่นี่นี่
อุ้ยเจ๊
ว่า
เล็กพอไหมอันนี้
เล็กเล็กได้ได้ได้
โอ้ ทำได้แล้ว
เดี๋ยวเจ๊ตักเอาใบเตยออกนะ อืมมันลอยขึ้นมาแล้ว หมดยัง หมดแล้ว แล้วก็ร่อนร่อนร่อนอย่างเงี้ยเห็นไหม
ร้อนไหมฮะ
ไม่ร้อนครับเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเนี่ย ให้เขาตดโดนโดนมะพร้าวหน่อย ไอ้ร้อน บางอันเนี่ยถ้าเราเราห่อมัน ไม่ไม่สนิทนะน้ำตาลก็จะละลายนะ โอ้ยอยากชิมดูอะ อืม มา มันยังมีน้ำตาลอยู่เนี่ย นี่เดี๋ยวปอดแกะให้ดูนี่เห็นไหมน้ำตาลก็ยังไม่ละลายเห็นไหม อืมอร่อยมากเลย
มันถึงขนมหรือขี้มือตัวเองฮะ
ที่มือค่ะ
นี่นะครับขนมนะครับที่เราทำสำเร็จแล้วนะครับผม จะออกหน้าตาเป็นอย่างนี้เดี๋ยวขอมาลองชิมหน่อยนะครับว่ารสชาติจะเป็นยังไงอร่อยสมคำล่ำลือไหมขนมโคนะครับ ขนมโคนี้จากสูตรของคนนครศรีธรรมราชนะครับผม ผมคนกรุงเทพผมก็เลยอยากลองชิมดูว่าอร่อยไหมนะมาชิมกัน
อร่อยไหมคะ
อืม
อร่อยไหมดูสิ
อร่อยมากเลยครับ
มีความความมันของมะพร้าวเห็นไหมล่ะข้างในจะมีไส้เห็นไหมล่ะเราทำไส้มันจะไม่แตกเห็นไหมนี่เห็นไหม
คือ คือจะบอกว่าอร่อยมากเลยครับ มันออกแนวแบบมันๆหนึบๆนะฮะแล้วก็ ความหวานของน้ำตาลแว่นที่ใส่เข้าไปอร่อยมาก แถมมีเกลือนิดนึงมีความเค็มนิดนึงจากเกลือ คือพูดง่ายๆว่าเป็นขนมที่หายากมาก ลองทำกันดูนะครับอันนี้ไม่ยากครับไม่ยากอย่างที่คิดวัตถุดิบก็ไม่ยาก ถ้าเกิดน้ำตาลแว่นไม่มีเราใช้น้ำตาลอื่นได้ไหมครับ
ได้ค่ะแต่มันเวลามันกลิ้งไปมะพร้าวมันก็จะติดลูกของมันเองเห็นไหมล่ะ
อื
เห็นไหมอ่ะอ่ะ
ม อืม ร่อนดีๆดีฮะ ทำไมนมต้องร่อนตามด้วยครับตายแล้ว
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมมะพร้าวมันก็จะติดลูกไปเองเห็นไหมเห็นไหม
อืม
เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหม โอเค อร่อยมากเลยค่ะ
อร่อยมากเลยครับ
อื่นที่อื่นเจ๊ก็ไม่รู้เนาะเขาทำเขาเรียกชื่ออะไรแต่บ้านเจ๊ก็เรียกขนมโคหัวรก
อืมขนมโคหัวรกนะฮะ
ใช่
อย่าลืมนะครับ
เห็นไหม ที่มันหัวรกเนี่ยเพราะเขาเอามะพร้าวมามาคลุกเห็นไหมล่ะมันก็เลยแบบเป็นเส้นๆของมะพร้าว
อืมถ้าลูกนี้ผมจะกินได้ไหมครับที่เจ๊จับเนี่ยฮะ
ได้เอามาในเจ๊กินเองก็ได้
<laughs> โอ้โห น้อยฮะ อันนี้แมวครับแมวแมว แต่ผมมองดูตอนแรกผมคิดว่าเสือครับ ลายเหมือนเสือมากเลย อันนี้กินอะไรครับเพดิกีหรืออะไรครับผม
ก็ดีกี่
อ๋อเพดิกี แมวกินเพดิกีได้ใช่ไหมฮะหอยจังฮีหอยจังหู
ใช่ ไม่สั่งอู้
อ๋อไอทีที่ขออีกทีที่ภาษาใต้วรคำ
อร่อยเวอร์
ถ้า อร่อยเวอร์
อร่อยเวอร์
อ๋อ เวลาคนใต้พูดต้องห่อลิ้นนิดนึงป่ะ
ใช่
ใช่ไหมครับผมทำ
ออนออนพูก <laughs> มันก็จะเขาจะออกเสียงไม่ได้
อ๋อฮอนฮู
งอออนพูกกับออู
อะไร
เห็นไหม
อะไรไหนพูดไหนพูดฮอนฮูเนี่ยฮะพูดฮอนฮู
งอนะพูก
อ๋ออะไรฮะ
ออู
เออเอาวอวัวพูดไงวอวัว
วัววัว
อ๋อวัวอ๋อ คือผมเพิ่งรู้ฮะ ภาษาใต้ฮอนฮูพูดไม่ได้ อร่อยจริงครับ
อร่อยไหม
อร่อยมาก
มะพร้าวเนี่ยมันต้องแบบว่าเอาเลือกแบบเนี่ยมันนี่ขนาดคุณธัญพรให้มาเกือบสองอาทิตย์แล้วนะยังใช้ได้อยู่
อะไรฮะอะไรให้มันเกือบสองอาทิตย์นะ
มะพร้าวมะพร้าวเขาเขาให้มา
อ๋อนี่ผมต้องกินยาแก้ท้องเสียไหมครับผม
<laughs> ไม่ต้อง
อ๋อไม่ต้องนะฮะ
ดูนี่มันยังได้อยู่จากสวน สปอนเซอร์รายแรกรายการเรานะต้องก็ขอขอบคุณเขานะ
นะครับคุณ ต้องขอขอบคุณขอบคุณคุณธัญพรศรีนวลมากๆนะครับผม มีอะไรติดต่อคุณธัญพรศรีนวลได้แต่ผมไม่มีเบอร์ฮะไม่รู้เบอร์อยู่ไหน
สวนมะพร้าวแล้วก็ส้มโอทับทิมสยามไม่รู้ได้กินหรือเปล่านะทุเรียน
ครับผม ทุเรียนมีมะ
ทุเรียนหมอนทอง
มะม่วงมะม่วงก็อร่อยฮะ
แต่ที่จะได้กินคือมะพร้าวแล้วก็
มีกล้วยด้วยกล้วย
ใช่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 เขาก็มาขายมะละกอด้วย
อ่ากล้วย ใช่ครับมะละกอ ติดต่อคุณธัญพรได้ฮะ
ใช่
สวนแกบอกเลยว่าผลไม้แกเต่งตึงมากฮะเต่งตึงเหมือนหน้าเจ๊นะครับผม
โอ้ยเจ๊นี่เจ๊อายุมากเลยเจ๊ยังสวยอยู่หนู
เจ๊อายุเท่าไหร่แล้วฮะ
อ่าห้าสิบเอ็ด
ห้าสิบเอ็ด
เฮ้ย ยี่สิบห้า
อ๋อยี่สิบห้านะฮะ โคตรหลอกลวงครับผม ยี่สิบ
สำหรับคลิปนี้ทำขนมโคหัวรกของเจนะคะลองเอาไปทำทานกันดูนะครับ สำหรับคลิปนี้ นี่ ขนมโคหัวรกของเจน่าทานไหมคะลองไปทำทานกันดูนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากถ้าใครชอบก็กด ฝากกดติดตามให้เจด้วยนะครับขอบสวัสดีค่ะสำหรับคลิป
สวัสดีครับ